พี่ได้ลากโดนลากกลับบ้านเนี่ย
คน
ไม่ใช่แบบนั้นนะ
อย่างพี่
ไม่หมายถึงเมาไง
ไม่มีเมา หลวงคออ้วกเองตลอด
อย่างนุกปายเมื่อคืนยังขึ้นรถผิดคันเลย
ไปขึ้นคันไหนมา แหม แหม
ไม่
ไปคันไหนไปคันไหน
ก็เรียกแก๊ปมาคันหนึ่งแล้วก็ไปนั่งอีกคันหนึ่งครับ
มาเรียกแก๊ปคันหนึ่ง มันขึ้นไปนั่งรถเขาอ่ะคิดดูสิมันไปนั่งเตรียมพร้อมจะไปแล้ว ไอ้พี่คนนั้นก็คุยกับลูกค้าเหรอคุยอยู่ครับไอ้เขาชื่อว่า
อ่ะ
พี่เอ็ม
พี่เอ็มมันเมมชื่อพี่เอ็มไปด้วยเนี่ย เวลาไปขึ้นรถผิดคันนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนพี่น้องพี่น้องหน้าเวทีแล้วก็ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่นุกไปเมื่อคืนก็คืออย่าคิดอะไรมากมาย เพราะว่ามันเป็นการ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่
บอกไว้ก่อน
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
บอกไว้ก่อน กลัว บอกไว้ก่อนกลัว ก็
เอ้ย
มันเป็นการผ่อนคลายลงไปเนาะ
ไม
เรื่องการเที่ยวเนี่ยไม่ต้องกลัว
่ เราจะบอกว่าตอนนี้นุกปายอ่ะมาถึงเชียงใหม่แล้วเขาบอกว่าถ้ามาเชียงใหม่ไม่ไปท่าช้างคุณไปไม่ถึงเชียงใหม่